สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องรวยจะมาทำคลิป สั้นๆ เหมือนกับว่าพอดีว่ามีคนถามมาเยอะๆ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 อยู่เรื่องนี้นะคะว่า ใช้อะไรตัดคลิปมาใช้แอปอะไรตัดคลิป ใช้คอมตัดคลิปหรือเปล่าหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรตัดคลิปนะคะ วันนี้จะมาบอกไต่ทุกอย่างของการเป็น Youtuber นะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าช่วงนี้คนหลายคนอยากจะเป็น Youtuber อยากจะทำอะไรในโลกออนไลน์บ้างบางคนอยากจะมีคลิปลงโลกออนไลน์บ้างนะคะ แต่ว่าบางคนตัดคลิปไม่เป็นเลย แล้วก็ ตอนพูดตรงๆว่าตอนแรกเราตัดคลิปไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะ มีประสบการณ์แล้วเราลองผิดลองถูกมาเยอะนะว่าเราก็รู้ว่าตัวไหนดีแอปตัวไหนดีโปรแกรมตัวไหนดีบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับ vlog ตัวนี้นะคะ ใช้โปรแกรมอันนี้ตัดอยู่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนแรกเลยนะคะเล่าให้ฟังก่อนว่าตั้งแต่เป็น Youtuber ความจริงอะ รวยคุยเนี่ยมีมาประมาณจะปีหนึ่งแล้วนะ ใหม่ๆเลยอะค่ะ ใช้โปรแกรม มือถือในการตัดคลิปเหมือนกัน ถ้าคลิปแรกๆเลยถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าอันนั้นอาจจะใช้ โทรศัพท์ตัดก่อนนะคะ อาจจะยังแบบ ดูตะกุกตะกักเอฟเฟกต์หรือว่าเสียงหรือว่าอะไรนี้อาจจะยังไม่เท่าไหร่นะคะ พอหลังมาแล้วก็เริ่มโอเคขึ้น อ่ะซึ่งตอนนี้วันนี้จะมาแนะนำทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ทั้ง มือถือนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ไปเจอมาแอปในมือถือก็ใช้ดีเหมือนกัน อันดับแรกเลยนะคะ คลิปนี้ที่ถ่ายอยู่นี้นะคะ ใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดนะคะเดี๋ยวให้ดู ความจริงตอนนี้นะคะจะใช้ MacBook นะคะในการตัดคลิปอยู่เพราะว่าที่ใช้ MacBook ในการตัดเนี่ยเพราะว่าด้วยอันนึงก็คือ มันง่ายที่แหละแล้วเราก็ชินด้วยในการใช้ Mac ในการตัดนะคะเพราะว่าถ้าเป็น Mac เนี่ยก็คือมันจะใส่ Sound Effect ได้ง่ายกว่าการใช้มือถือนะคะ ใส่ sound ตัวรูปภาพหรือว่าใส่แท็กข้างล่างแบบเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะมันจะใส่ได้ง่าย แล้วก็ แท็ก เทคที่เป็นตัวเทคมันจะดุกดิกได้หรือว่ามันจะทำให้ move ได้ง่าย ถ้าทำในคอมพิวเตอร์มันจะ ลื่นไหลได้ง่ายกว่า เหมือนกับว่ามันยืดหยุ่นกว่านะคะ ก็ส่วนมากเลยทุกคลิปที่มีอยู่จะใช้ Mac นะคะแต่ก็คือจะใช้ Final Cut Pro ที่อยู่ในMacBook ที่อยู่ใน Mac นะคะตัดนะคะซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่า ตอนนี้ นะคะเห็น ในมือถือทุกวันนี้เคยเห็นไหมคลิปทุกวันนี้ มันจะเป็นคลิปที่อยู่ใน Facebook นะเขาจะให้ไซส์รูปไซส์คลิปนะคะมาเป็นแบบไหนเล่าอย่างนี้ก่อน ปกติคลิปใน YouTube นะคะ จะเป็นไซส์ 16:9 ก็คือความกว้างที่ 16 แล้วก็ความยาวอยู่ที่ 99 อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นไซส์แบบนี้แหละ เนี่ยเหมือนในคลิปเนี่ย มันจะเป็นไซส์นี้นะคะ ส่วนใหญ่คลิปจะเป็นไซส์นี้ แต่ใน Facebook นะคะพักหลังๆเนี่ย Facebook เขาจะให้ความสูงที่มากกว่า แล้วแต่คลิปเป็น 16:9 แต่เป็นแนวตั้งนะคะ จะเป็นแนวตั้งก็คือว่าได้ยาวอย่างนั้นเลย แต่ว่าถ้าเป็นจะเล่ายังไงดีเนี่ย ถ้าเป็นเหมือนกับใน Facebook จะเปิดให้ดูนะ ในมือถืออย่างนี้นะคะจะเปิดให้ดู ก็คือว่าถ้าเปิดเข้ามาใน Facebook เลยเนี่ย แล้วเปิดเจอคลิปเลยโดยที่ไม่ต้องต่ออะไรเลยเนี่ย ตอนนี้เขาให้ไซส์มาใหม่นะคะ มันจะเป็นเนี่ยไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็คือเปิดมาแล้วก็เจอเลยเนี่ย ตอนนี้ Youtuber กำลังฮิตทำแบบนี้กัน อันนี้ก็ไปศึกษามาจากการแอบดูของคนอื่นนะ ของคนอื่นนะเขาทำแบบนี้กันนะคะ ก็คือเราไม่ต้องกดเข้าไปในคลิป แต่ว่าพอเลื่อนผ่านปุ๊บเนี้ยดูได้เลย เห็นไหม เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะคะ คือพอเลื่อนผ่านปุ๊บเราสามารถดูคลิปนี้ได้เลย มันก็ทำให้คนสนใจที่จะดูคลิปเรามากขึ้นนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกไซส์หนึ่ง ตอนนี้นะคะ มันมีโปรแกรมหนึ่งที่ใช้กับมือถือแล้วดีมากว่าเมื่อก่อนเลยเนี่ย คลิปแรกๆจะใช้โปรแกรมปานะตัด VLLO นะคะล็อกอ่านว่า Velo เหรอ Velo เหรอ ไม่แน่ใจนะคะ ใช้โปรแกรมนี้ตัดแต่ว่าไม่ยืดหยุ่นนะคะ จนมาได้เจอกับโปรแกรมใหม่ ซึ่งโปรแกรมนี้คือ InShot นะคะ InShot ใช้ดีมาก แล้วก็ใช้ง่ายกว่า Max ด้วยซ้ำอ่ะ Max ยังถ้า Max นะคะ พอเราจะตัดเป็นแนวตรงหรือว่าแนวตั้งเพื่อที่จะเอาลง Facebook เนี่ย มันจะใช้ยากสำหรับตัวเองนะ มันยังใช้ยากอยู่ แต่ว่าพอเป็นInShot ใช้ในมือถือเนี่ย ใช้ง่ายมาก เดี๋ยวจะใช้ให้ดู แล้ว InShot เนี่ย ยิ่งพอใช้กับสับโทรศัพท์ที่มีปากกานะคะ ที่มีปากกาดินสอนะ หรือว่าSamsung Note เนี่ยมันช่างเข้ากันได้ดีมาก ใช้ง่ายยิ่งกว่าเข้าไปอีกนะคะ ก็คือมันทำให้การทำงานเราสะดวกมากขึ้นไปอีกตัดคลิปได้แป๊บเดียวเลย ปกติเนี่ยตัดคลิปในคอมเนี่ยโอ้ยเหนื่อยจะตัดเนี่ยนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ InShot คือตัวนี้นะคะเนี่ยที่เป็นรูปเหมือน Instagram อย่างนี้นะคะ ปกติ InShot เนี้ยจะมีให้เป็นซื้อโปรก็คือซื้อโปรหรือว่าซื้อแบบทดลองใช้ก็ได้อย่างนี้นะคะ ความจริงไม่ต้องซื้อเลยใช้แบบทดลองก็ใช้ดีเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบใช้แบบทดลองนี่นะคะ ตรงนี้มีโปรแกรมที่เคยตัดทิ้งไว้อยู่แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยโปรแกรมมันจะมีโปรแกรมที่เคยตัดทิ้งไว้อยู่แล้ว มันจะเป็นก็คือตัวนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
EP นี้นะคะจะมา
เนี่ยตอนนี้นะคะเขากำลังถ้าใน Facebook เขากำลังฮิตทำคลิปแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็น 16:9 เนี่ยเราสามารถเอาคลิปนี้ไปลงในTikTok ได้อีกนะเห็นไหมมันก็จะง่าย TikTok หรือว่า IG ลงไปได้อีกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เนี่ยมันจะคือใน InShot เนี่ยค่ะมันจะสามารถใส่ พวกเอฟเฟกต์หรือว่าแม้กระทั่ง การทำภาพ พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือใน InShot เนี่ยค่ะเราจะสามารถ ใส่ข้อความใส่เอฟเฟกต์ใส่ตัว เขาเรียกว่าอะไรอีโมจิหรือว่า ตัวสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้ทำให้คลิปของเราน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะดีมากแต่ว่ามันจะติดอยู่ตรงที่ว่ามันจะมีลายน้ำลายน้ำคือ เนี่ยเห็นไหมคะข้างล่างสุดนะคะตัวหัวมุมขวามือค่ะ มันจะมีคำว่า InShot แต่ว่าตัวนี้ค่ะมันสามารถลบออกได้ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ โปรแกรมในมือถืออันนี้สำคัญมากเลยนะเราจะทำคลิปนะคะแนะนำเลยนะใครจะโพสต์คลิปเนี่ยอย่าให้มีตัวลายน้ำติดเพราะมันจะไม่รู้ให้เราดูไม่เป็น professional ในการถ่ายคลิปนั้นๆนะคะควรที่จะหาแอปที่ลบตัวลายน้ำนี้ออกได้อย่างนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ InShot เนี่ยสามารถลบลายน้ำได้ฟรีใน1คลิปอย่างเงี้ยนะคะก็คือทุกคลิปลบได้ฟรีอยู่แล้วแต่ว่าใน1ครั้งเนี่ยเราสามารถเนี่ยลบให้ดูนะคะปึ๊บ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมาสอนเดี๋ยวจะให้ดูนะว่า ตัวของเล่นมันมีอะไรบ้างในนี้ก็คือผ้าใบนะคะผ้าใบของมันก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะเลือก นะคะว่าเราจะให้ไซส์ของ วิดีโอของเราเนี่ยเป็นไซส์ไหนถ้าเป็นต้นฉบับก็คือ 16:9 16:9 แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะให้เต็มจอก็เป็นแบบนี้ก็คือ1:1 ตัวนี้จะลง IG ได้หรือว่าลง Facebook ก็ได้ตัวนี้เขาก็ฮิตกันนะคะ สำหรับคนที่ใช้ลงใน Facebook ก็ฮิตใช้ตัวนี้เหมือนกันเนาะหรือว่าพอดีหน้าจอปุ๊บถ้าเราทำแบบพอดีแบบนี้เราจะมี ส่วนด้านของด้านบนกับส่วนของด้านล่างเพื่อที่จะใส่ข้อความเทคเข้าไปได้อีกนะคะเพราะว่า เหมือนกับคลิปหัวคลิปที่เราที่ทำให้ดูเมื่อกี้มันจะมี เหมือนกับว่าเอารูปเราตัวนี้มันก็จะขยับได้เนาะเราอาจจะขยับลงมานิดนึงแล้วก็ ใส่ข้อความตรงข้างบนนี้นะหรือว่าอาจจะใส่รูปได้แล้วก็อธิบายหัวคลิปเข้ามาได้อย่างเงี้ยค่ะคลิปที่ดีนะคะควรที่จะมี การอธิบายต้นคลิป การบอกใจความสำคัญของคลิปตั้งแต่ สิ่งที่เราเห็นแรกๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นคลิปอาหารอาจจะบอกเมนูอาหารหรือว่าเป็นคลิปเล่าเรื่องก็อาจจะบอกหัวข้อของเรื่องเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะคนดูก็จะรู้สึกว่าอ๋อคลิปนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยคลิปนี้เป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะสนใจที่จะดูมากขึ้นกว่าเดิมอีกเงี้ยค่ะก็จะใส่ข้อความตรงนี้ได้อ่ะสมมติเอาแบบนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีตัวรูปที่เคยแต่งไว้แล้วเงี้ยเราก็จะใส่เข้ามาในนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์เนี่ยอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยมันจะเพิ่มตัวสติกเกอร์เข้าไปได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะแล้วก็สามารถทำให้มันดุกดิกได้เหมือนเห็นไหมตัวมอเตอร์ไซค์ข้างบนเนี้ยค่ะอันนี้มันเป็นรูปมาเฉยๆนะเราก็สามารถทำให้มันดุกดิกดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยได้เดี๋ยวจะค่อยมาสอนอีกทีนึงเนาะแล้วก็ข้อความอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคลิปเราอยากจะใส่ซับไตเติลอะไรเงี้ยค่ะให้มันมี ข้อความซับด้วยอย่างเงี้ยเราก็สามารถพิมพ์ซับเข้าไปด้วยใครที่ขยันทำก็ใส่ซับเข้าไปด้วยคลิปที่มีซับก็เป็นคลิปที่น่าสนใจอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถตัดวิดีโอในนี้ได้เลยเหมือนกับว่าวิดีโอที่ยาวเกินไปแล้วก็บางส่วนที่ไม่มีเนื้อหาเราก็สามารถตัดในนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ อ่ะพวกนี้ก็คือพื้นหลังสมมุตินะแต่พี่ทำให้ดูนะจ๊ะแต่แม่ทำให้ดูก็คือข้างหลังเนี้ยถ้าใครไม่อยากให้มันเป็นรูปธรรมดาก็กดนี้ค่ะมันก็จะเป็นรูปธรรมดาหรือว่าถ้าอยากจะให้เบลอก็แล้วแต่จะเลือกว่าเบลอระดับไหนหรือว่าเอาเป็นรูปอื่นมาใส่เลยก็ได้อย่างเงี้ยมันก็สะดวกมากขึ้นเธอคือมันสะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะมากอ่ะ เราก็สามารถใส่รูปไปในนี้ได้เนี่ยเหมือนทำในคอมเลยโปรแกรมนี้ใช้ดีจริงๆแล้วก็ คือการตัดคลิปนะคะมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละบุคคลหรือว่าเราอาจจะดูคลิปของคนอื่นเพื่อที่จะเป็น inspiration ในการทำคลิปของเราอีกทีหนึ่งก็ได้ เนี่ยมันแล้วแต่คนนะอันนี้อาจจะไม่ได้สอนว่าตัดแบบไหนตัดยังไงแต่ว่าความน่าสนใจขึ้นอยู่กับแบบนี้อ๋อแล้วก็ที่สำคัญเสียง sound effect อย่างเงี้ยค่ะ sound effect นะคะก็คือมันเราก็สามารถใส่ได้เหมือนกันเนี่ยตัวเพลงอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนี่ยมันจะมีเทคนิคพิเศษเนี่ยตรงเทคนิคพิเศษของมันก็คือจะเป็นเสียง sound แบบนี้แล้วแต่เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอา sound แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ นี่ คือสะดวกนะค่อนข้างสะดวกแต่ว่ามันอาจจะจำกัดตรงที่ว่า sound อาจจะไม่ได้มากแต่เราก็สามารถเอาเสียงคือมันดิ้นอยู่ที่ตัวเองนะว่าเราจะดิ้นไปในทิศทางไหนเงี้ยค่ะว่าการทำคลิปของเราจะไปในทางไหนตัวนี้เป็นโปรแกรมที่แนะนำมากสำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำคลิปนะคะแนะนำให้ทำในโปรแกรมนี้ได้เลยใช้งานดีมากส่วนตัวมองว่ามันใช้ดีกว่า KineMaker อีกนะ KineMaker นะมันต้องเป็นลายน้ำต้องซื้อเต็มของมันด้วยซ้ำนะต้องซื้อโปรแกรม full โปรแกรมของมันนะมันถึงจะลบลายน้ำได้แต่ตัวนี้สามารถลบได้เลยแล้วก็การ render ออกนะคะเป็นการ render ที่ง่ายดายมากด้วยอ่านนะให้ดู render อย่างเงี้ยค่ะก็คือกดที่ บันทึกตรงนี้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็กดบันทึก เราสามารถเลือกขนาดคุณภาพของวิดีโอได้เหมือนกันส่วนมากก็จะเลือกเป็น 1080p ความจริงนะมัน 1080p นะไฟล์เล็กแป๊บเดียวเองนะคะแล้วอาจจะตัวเนี้ย render ออกมาได้เลยง่ายดายเห็นไหมโปรแกรมนี้ค่อนข้างง่ายนะคะถึงไม่มีปากกาในโทรศัพท์ก็ใช้มือในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยค่อนข้างง่ายเหมือนกันแต่เน้นว่าให้ถ่ายวิดีโอถ้าอยากได้แนวกว้างก็ถ่ายเป็น 16:9 แล้วเอาไปใส่ในนี้ได้หรือว่าจะบางคนอาจจะแบบถ่ายแค่ครั้งเดียวคือถ่ายแนวตรงแต่ว่าอาจจะไปแต่งเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเนี่ยค่ะเข้าไปอีกทีหนึ่งได้นะวันนี้เนี่ย วันนี้มาบอกหมดเปลือกเลยนะเนี่ยวิธีการทำมาหากินของตัวเองเลยนะความจริงนะคะคลิปที่ดีนะมันขึ้นอยู่ตั้งแต่คุณภาพแล้วก็เนื้อหาแล้วก็ การถ่ายวิดีโอที่ดีตั้งแต่แรกแต่ว่าพอเอามาตัดต่ออย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วิดีโอของเราน่าสนใจด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้นะอลิอุตส่าห์ว่าจะทำคลิปสั้นๆนะเนี่ยวันนี้ก็อาจจะบอกแค่นี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามีคนอยากสงสัยอยากรู้เหมือนกันอยากจะรู้ว่าตัดคลิปยังไงทำวิดีโอยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ถ้าใครยังไม่มีงบอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะตัดแค่ในโทรศัพท์ก็ได้เพราะว่าก็ได้คุณภาพของวิดีโอที่ค่อนข้างโอเคมากเหมือนกันนะคะแล้วก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ใส่รูปใส่ต่างๆได้เหมือนกันกับการที่ตัดในคอมพิวเตอร์ราคาแพงๆเหมือนกันเลยนะคะที่สำคัญท้ายที่สุดนะคะวันนี้ฝากติดกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามช่องรวยคุยของเราด้วยนะคะช่องรวยคุยของเราเนี่ยตอนนี้ก็ยังกำลังเติบโตนะคะขาดแค่คนดูน่ารักน่ารักมาดูแค่นั้นเองนะคะวันนี้ก็ ใครสงสัยอะไรอาจจะคอมเมนต์มาถามมาถ่ายอะไรกันได้นะคะเพราะว่าถ้ามีข้อมูลอะไรก็แบ่งปันกันได้เหมือนกันนะคะทุกคนจ๋าใครมีคลิปใครมี แอปที่ตัดแล้วเด็ดๆอะไรเงี้ยเอามาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะวันนี้ลาแค่นี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย